แล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปและนั่งรอสักครู่กันนะครับผมในตอนนี้สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ของในตัวโพสต์หรือว่าในภาพของใน ไอ จี กันนะครับผมเผื่อสำหรับใครที่โพสต์หรือว่าเอาอะไรลงใน ไอ จี แล้วผมแล้วไม่มียอดไลค์ขึ้นเนาะก็สามารถที่จะมาดูแล้วก็ทำตามผมกันได้ไปเป็นง่ายกันได้เลยอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับผมให้ได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ KMM-TH กันนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวเว็บไซต์ไว้ให้ท่านผู้ชมนะผมก็สามารถจะได้กดเข้ามาในส่วนของลิงก์เพื่อได้เข้ามาใช้งานและเข้ามาทำการตามผมกันได้เลยอ่ะแล้วก็ได้เข้ามากันแล้วที่ในตัวของเว็บไซต์ของที่ในเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้มากดลงชื่อแล้วก็สมัครสมาชิกสำหรับเผื่อใครนะผมที่ไม่มีสมาชิกที่ในตัวเว็บไซต์ก็จะได้สามารถที่จะมากดสมัครสมาชิกที่อยู่ตรงด้านนี้กันไปได้เลย อ่ะแล้วก็ได้เข้ามากันแล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาจะมีหน้าต่างขึ้นมาเป็นแบบนี้ให้กับท่านผู้ชมได้สามารถที่จะมาสมัครสมาชิกกันได้และแถมในหน้าต่างของการสมัครยังสามารถที่จะสมัครผ่านบัญชี Google Gmail กันได้ด้วยหากว่าสะดวกยังไงหรือหากใครที่มีบัญชีกันอยู่แล้วก็สามารถที่ให้กดย้อนมาแล้วก็ลงชื่อใช้งานผ่านบัญชีกันไปได้เลย อ่าแล้วก็ก่อนอื่นเลยนะผมให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ KMM-TH กันนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวเว็บไซต์ไปให้นะครับผมอ่ะก็กดเข้ามากันเลยเนาะอ่ะก็ย้ำบ่อยกันเลยนะผมก็ขอโทษด้วยเนาะอ่ะก็เราได้เข้ามากันแล้วผมที่ในตัวของเว็บไซต์ของ KMM-TH ครับผมที่เว็บไซต์หน้าต่างแรกเขาก็จะเป็นอย่างนี้กันนะครับผมจะมีหมวดหมู่และบริการให้เราได้สามารถที่จะมาเลือกใช้งานทำการตามกันได้เนาะแล้วก็จะมียอดเงินที่อยู่ตรงด้านนี้นะผมให้กับท่านผู้ชมได้สามารถที่จะมาใช้งานทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันไปได้แล้วถ้าหากว่าเผื่อมีใครที่ได้เข้ามาใช้งานทำการสั่งซื้ออะไรกันนะผมแล้วก็ไม่มียอดเงินในตรงด้านนี้หรือว่าใครที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกเราก็จะไม่มียอดเงินก่อนจะมาทำการสั่งซื้อหรือใช้งานอะไรนะผมท่านผู้ชมก็สามารถที่ให้กดมาที่หน้าต่างตรงส่วนด้านนี้กันไปก่อนผมที่หน้าต่างของการเติมเงิน อ่ะแล้วก็ได้เข้ามากันได้แล้วนะครับผมที่หน้าต่างของการเติมเงินที่ตรงส่วนด้านนี้เขาจะเป็นหน้าต่างขึ้นมาเป็นแบบนี้นะผมให้กับท่านผู้ชมได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็มาเติมเงินกันได้และแถมในหน้าต่างของการเติมเงินยังสามารถที่จะเลือกช่องทางสำหรับในการเติมเงินกันได้ด้วยนะผมเพียงท่านผู้ชมได้กดคลิกเข้าไปที่คำว่าช่องทางนะผมก็จะมีช่องทางขึ้นมาแบบนี้นะผมในการเติมเงินห้าช่องทางหากได้เข้ามากันแล้วสะดวกและรู้จักช่องทางไหนในการเติมเงินห้าช่องทางนี้สามารถที่จะเลือกกันไปได้แล้วก็ทำการเติมเงินกันได้ไปไปง่ายกันได้ด้วยเลยหรือหากใครที่เติมเงินไปแล้วและมียอดเงินกันอยู่แล้วก็สามารถที่ให้กดย้อนกลับมากันได้ผมในส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ อ่าแล้วก็พอได้กดย้อนกลับมากันได้แล้วผมที่ส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะผมทีนี้หน้าต่างแรกเขาจะมีหมวดหมู่และบริการให้เราได้มาเลือกใช้งานแล้วก็ทำการกันได้เนาะแล้วก่อนอื่นเลยนะผมเราได้มาเลือกแพลตฟอร์มของ ไอ จี เรากันไปก่อนนะครับผมทีนี้เราก็มาเลือกกันต่อที่ส่วนตัวหมวดหมู่หมวดหมู่เราก็จะเป็นการเพิ่มในส่วนตัวยอดไลค์นะผมเราก็เลื่อนหาดูกันเลยเนาะเขาก็จะอยู่ตรงนี้กันเลยนะผมเราขอเลือกกันไปได้เลยผมจะขอเลือกเป็นอันนี้อ่ะพอท่านผู้ชมเลือกกันได้แล้วที่ในตัวหมวดหมู่ทีนี้ก็มาเลือกกันต่อที่ตัวบริการบริการเขาจะขึ้นให้มาเป็นแบบนี้นะผมผมจะขอเลือกบริการเป็นอันแรกกันแล้วกันและพอเลือกกันได้แล้วทั้งหมวดหมู่และตัวบริการทีนี้ให้กดย้อนกลับมาที่ตัวของโพสต์ ไอ จี ของท่านผู้ชมนะผมดูภาพนะเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์แล้วก็พอได้ดึงโพสต์ ไอ จี กันมาได้แล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวางแล้วก็พอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็มาใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มกันไปนะผมก็ใส่กันไปเลยแล้วพอได้ใส่ทั้งลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วแบบนี้ทีนี้ก็ให้มากดสั่งซื้อที่ตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลย อ่าและพอได้สั่งซื้อกันได้แล้วแบบนี้ในคำสั่งซื้อเขาจะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้เราได้มาดูกันได้เป็นแบบนี้และแถมในคำสั่งซื้อยังสามารถที่จะเช็คหรือว่าดูในส่วนตัวออเดอร์กันได้ด้วยหากว่าได้กดคลิกเข้าไปที่ตรงด้านนี้หรือว่าจะกดเข้ามาที่ประวัติการสั่งซื้อที่ตรงส่วนนี้นะผมแล้วเขาจะมีหน้าต่างขึ้นมาเป็นแบบนี้ให้กับเราได้มาดูในส่วนตัวออเดอร์กันได้ง่ายๆแบบนี้กันเลยเนาะเพราะอย่างออเดอร์ที่ได้ทำการไปเมื่อกี้สักครู่แล้วผมขอแจ้งบอกสถานะกันมาว่าเราดำเนินการเราสามารถที่ดูแล้วก็เช็คดูกันไปได้เลยนะผมเผื่อว่าได้ใครเข้ามาสั่งซื้อกันไปแล้วจะเกิดมีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงผมก็ได้เข้ามาดูกันได้เนาะแต่ถ้าหากว่าเข้าไปเช็คดูกันแล้วเกิดมีปัญหาขัดข้องขึ้นมาจริงๆอาจจะมีคำว่ายกเลิกหรือว่าเกิดมีปัญหาในการระหว่างการใช้งานท่านผู้ชมก็จะได้สามารถที่จะกดกลับมากันได้นะผมที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์ อ่ะพอได้กดกลับมากันได้แล้วที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะผมเขาจะมีหัวข้อการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้ให้กับท่านผู้ชมได้กดคลิกเข้าไปนะผมแล้วเขาก็จะมีช่องทางขึ้นมาเป็นแบบนี้สองช่องทางให้กับท่านผู้ชมผมได้สามารถที่จะมาเลือกนะครับผมเพื่อให้ทำการแจ้งหรือว่าติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้ก็ถ้าหากว่าเกิดท่านผู้ชมคนใดที่เข้ามาใช้งานกันแล้วเกิดมีปัญหาอะไรเกิดข้องนะผมก็เข้ามาที่ในตรงส่วนด้านนี้แล้วก็ทำการเลือกช่องทางให้ได้ไปติดต่อสอบถามกันได้เลยเนาะอ่ะหรือว่าหากใครได้เข้ามาใช้งานกันแล้วผมอาจจะไม่ได้มีปัญหาหรือเกิดข้องอะไรเลยหรือได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้วแล้วผมรู้สึกสนใจว่าอยากที่จะลองแนะนำให้กับเพื่อนหรือคนรู้จักนะผมเขาได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ตามตัวเองดูหากใครที่มีเพื่อนมีคนรู้จักแล้วอยากจะแนะนำนะผมก็ลองเข้ามาที่หน้าต่างตรงส่วนด้านนี้กันได้เนาะแล้วเขาจะมีหน้าต่างขึ้นมาเป็นแบบนี้นะผมให้กับท่านผู้ชมได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาทำการสมัครสมาชิกกันได้นะผมแค่ได้เอ้ยไม่ใช่สมัครสมาชิกผมพูดผิดเนาะเพื่อจะเข้ามาในการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักของท่านผู้ชมกันได้นะผมแค่ได้กดคลิกเข้ามากันแล้วทีนี้ก็มาทำการคัดลอกลิงก์ที่ตรงส่วนด้านนี้นะผมไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักของท่านผู้ชมเลยแล้วก็ให้เพื่อนหรือคนรู้จักท่านผู้ชมนะผมเขาได้กดคลิกเข้ามาที่ในลิงก์ของตัวเว็บไซต์เพียงเท่านี้ง่ายๆก็จะเป็นการแนะนำกันแล้วเนาะอ่ะสนใจจะแนะนำเพื่อนหรืออะไรยังไงก็ลองเข้ามากันได้นะครับผมที่ในตรงส่วนด้านนี้หรือหากได้ใช้งานกันไปแล้วอาจจะอยากดูยอดกันก่อนซะมากกว่านะผมว่าในยอดไลค์ที่ได้เพิ่มกันไปหรือว่าได้สั่งซื้อกันไปจะเป็นยังไงกันบ้างแล้วนะผมก็ลองกลับมารีหน้าจอเช็คดูกันได้เนาะที่ในตัวโพสต์ว่าตอนนี้ยอดไลค์จะขึ้นมาหรือยัง อ่าแล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปและนั่งรอสักครู่กันนะครับผมในตอนนี้ยอดไลค์ในตัวโพสต์ ไอ จี ของเราเขาก็ได้ไปขึ้นมาจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วด้วยเนาะและแถมวิธีขั้นตอนในการทำก็ยังง่ายแบบนี้กันเลยด้วยนะครับผมเผื่อว่าสำหรับใครที่เข้ามาดูผมกันแล้วเกิดสนใจและยังไม่ทันได้เข้ามาทำตามก็ให้ได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่จะส่งลิงก์ตัวเว็บไซต์ที่ผมได้แปะไว้ให้เพื่อสามารถที่จะมาใช้งานและก็เข้ามาทำการตามผมกันได้เลยหรือหากได้เข้ามาใช้งานทำการตามผมกันแล้วนะผมแล้วเกิดมีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงในเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้แจ้งปัญหากันได้นะผมก็อย่าลืมกันเนาะอ่ะแล้วก็สำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้นะผมยอดไลค์เราก็ขึ้นมากันจนเสร็จแล้วหากว่าวันนี้ผมมีการพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดกันไปก็ต้องขออภัยผู้ชมกันด้วยแต่ถ้าหากว่ามีใครที่ได้เข้ามาใช้งานทำการสั่งซื้ออะไรกันไปแล้วก็เข้าใจสำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดมากแล้วในตัววันนี้ผมก็ขอบคุณนะครับ